สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามารับฟังประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่กันต่อเลยนะคะ ได้มีเพจเพจหนึ่งออกมาโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า อนุญาตเขียนแบบนี้ จะให้ผมต้องมาสอนภาษาไทยวันละคำอีก อีกระทกลก สาวิตรีได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ก็พวกคุณเป็นดารา เราควรยอมรับตำแหน่ง บุคคลสาธารณะ ด้วยเหตุการณ์เสียสมาชิกในครอบครัว อย่างนั้น หรือชีวิตถูกถ่ายทอด โดยไม่ได้รับอนุญาต ชีวิตเป็นของเรา แค่ลมหายใจเท่านั้น ช่วงนี้สาวิตรีไม่อยู่นิ่งเลยนะ โพสต์แฉะเขาตลอดเวลา หรือว่าเป็นโรคประสาทหรือยังไง ความอิจฉาริษยามันขึ้นตา จนต้องคอยจิกกัด แฉะคนอื่นตลอดเวลา อยู่ใครอยู่มันไม่เป็นหรอ ถดโถอีปริก ขนาดเข้าวัดเข้าวา ทำบุญ จิตใจยังสกปรก ต่ำตม อิจฉาริษยา เหน็บแนมฟุ้งซ่าน เกินเยียวยาจริงๆนะคุณ ไม่เห็นต้องจิกกัดคนอื่นเลย มันบ่งบอกสภาพจิตใจ ความคิดและสันดานตัวเอง คราวหลังโพสต์สวยๆงามๆหน่อยนะ จะดีมากจ้ะ เพื่อนๆไปอุดหนุน ผ้าบ้านยายอาชิกันดีกว่าค่ะ นึกถึงคำสาบานสิ ใครไม่ได้ทำ หรือมีส่วนเกี่ยวข้อง ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ การเสียชีวิตน้องทำให้รู้จักบุคคลในกกอก หลังจากนั้นชีวิตใครจะเป็นที่น่าสนใจ ขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละบุคคล ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับน้อง ทุกวันนี้เขาน่าจะมองกันที่มารยาททางสังคม ความสามารถใครมีมากกว่าเท่านั้น เปิดใจบ้าง เพราะทุกวันส่วนใหญ่การถ่ายทอดชีวิตเขา ไม่ค่อยเกี่ยวกับคดีแล้วนะ ใช่ ใครทำอะไร ผลมันก็ได้กับตัวเองแบบนั้น ถ้าคิดดี จิตใจมันก็ไม่ฟุ้งซ่านหรอก นั่นแหละ ความสุขของชีวิต ใครจะดังใครจะดับ อยู่ที่การกระทำ มารยาทสังคม เห็นได้ชัดเจนขึ้นทุกวันเลยเนาะ มึงหยุดสร้างกระแสเหอะ เพราะมึงไม่ใช่หรอ ที่เป็นคนสร้างละครตัวนี้ขึ้นมา แต่บังเอิญ มันไม่เป็นอย่างที่มึงหวัง กูเสียใจด้วยนะอีสา เอ็นดูในความเบลอเพื่อปิดหน้าสาของแอด บอกเลยนะคะ คนประเภทนี้คบไม่ได้ แม้กระทั่งญาติยังแขวะไม่ไว้หน้า เห็นใครดีกว่าตนไม่ได้ จิตใจไม่เป็นสุข อยากให้คนชมชอบ แต่ตัวเองทำไม่ได้อย่างเขา ก็ได้แต่พูดแขวะไปแบบนี้ล่ะ หาความสุขไม่เจอหรอกคนแบบนี้ จะทำยังไงดีล่ะ ในเมื่อตัวเองดูแลลูกไม่ดีเอง บาปกรรมก็จะติดตัวเธอไปจนตายนะ นับวันยิ่งเพ้อเจ้อ ไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้ คนถ้าไม่สน จะไม่มีคำพูดคำนี้หรอก โถโถ อิจฉาเป็นเหตุ ดังระดับประเทศไปแล้ว มายืนเพ้อไหลตรงนี้ ไปรับยาที่ช่องสามนะคะ ก็ถ้าพวกคุณมั่นใจว่าไม่ได้ทำ คุณออกมาพูดสิว่า เรื่องทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณยอมรับการสูญเสียได้ล่ะ ทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่สำคัญคุณกล้าสาบานเหมือนที่เขาสาบานไหม ใครล่ะทำให้น้องเสียชีวิต ลืมแล้วเหรอแม่ น้องชม แทนที่จะยินดีกับพี่สาวตัวเอง กลายเป็นอิจฉาซะงั้น ย้อนกลับไปสิ ใครเป็นต้นเหตุ ของความเจริญขึ้นของลุงกับป้าอ่ะ ส่วนหนึ่ง ความคิดคุณมีเหตุผล ในเรื่องของความเป็นส่วนตัว แต่อีกส่วนคือ คุณทำให้สังคมเคลือบแคลง สงสัยในเรื่องของการป้ายสีคนอื่นนะคะ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเองนะคะ หม่อมน้อยต้องรีบไปติดต่อเจ้าของบทกวีคนนี้ แล้วนะ บทละครจะเรตติ้งดี ทุกคนเขาพร้อมช่วย ทั้งการตามหาคนร้าย ทำร้ายลูก ทั้งเรื่องความเป็นอยู่ แต่คุณแม่ผู้สูญเสียอยากได้ อยากมี อยากเป็นเหมือนคนอื่น แต่เหมือนคุณแม่กลัวความจริงนะคะ ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวเลยค่ะ แต่อดไม่ได้ อดจริงๆ เรื่องนี้คือเด็กเสียชีวิต สาเหตุ หรือถ้ามีผู้ทำก็ยังจับไม่ได้ แต่มันบานปลายกลายเป็นมหกรรมอะไรไม่ทราบ มันคืออะไรหรอ คืออะไรประเทศไทยงงมากค่ะ สมควรเจอคนแบบนี้ อย่างมันมีที่ยืนไปไหน ใครเจอก็ถามมันตรงนั้นเลย ให้อายกันไปเลยครับ อย่าไปพูดกับมันเลยค่ะ มันเครียดจนหน้าดำคร่ำเครียด แล้วคิ้วมันกระจอกันแล้วค่ะ เด้อสาโทฮ่าฮ่า จะมาเรียกร้องตีดามา ต้มมาม่ายำยำจัมโบ้อะไรในเฟซบุ๊กละแม่ พุ่นน่ะ พุ่นพุ่น กรองปราบอยู่พุ่นค่ะ ร้องกองปราบบ่ได้ ก็ทำหนังสือยื่นไปกองปราบเลยค่ะแม่ ให้มันรู้ไปว่า ถ้าเรื่องไปถึงมือนายก แล้วคดีจะไม่คืบหน้า ดีกว่าคุณแม่จะมาโพสต์แฉะ คนอื่นเขานะแม่ ถ้าไม่อยากให้ใครถ่ายทอดชีวิตคุณ ก็เลิกไลฟ์ขายผ้า เอาป้ายชื่อทางเข้า บ้านคุณ ลงป้ายที่คุณติดไว้ เอาออกเลยนะ ถ้าจะเลิกตอแหลได้นะแม่ มัวแต่จิกกัดแฉะแฉะ คุณมีความสุขเหรอ ถามจริงๆเถอะ ลูกคุณเสียชีวิตนะคุณผี จะครึ่งปีแล้ว ยังไม่เห็นมีจิตสำนึก ความเป็นแม่ของคุณเลยนะ ไม่นานจะบ้ากว่านี้ กรรมจะตามให้นางพร่างปากในคำพูดตัวเองเนาะ น่าสมเพชคิดมากจนผมร่วงล้านไปเกือบครึ่งกระบาลแล้วฮ่าฮ่า คุณนี่แฉะเก่งนะ จิตใจคิดแต่อิจฉาคนอื่น สักวันอกมันจะแตกตาย บางทีก็อยากถาม มีเงินซื้อเชือกไหมฮ่าฮ่า ชอบแขวะอิจฉาอยากได้ ดูความเหมาะสมของตัวเองก่อนสิ สันดานโกหก ติดจนแกะไม่ออกเลย บาปหนา ทั้งหัวงอกหัวดำเลยนะ อบรมลูกหน่อยนะยาย ความอิจฉาริษยาทำให้เป็นได้ขนาดนี้เชียวหรือ หน้าดำคร่ำเครียด พูดไม่เป็นภาษา ระวังจะอกแตกตาย น้ำลายฟูมปากนะมึงอ่ะ อันนี้เป็นความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะครับ ขอบคุณมากครับ